วันนี้ผมก็จะนำท่านมารู้จักคนป่วยของผมอีกคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ เซียมไล่ฮกนะครับ ซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนเองอายุ70 ป่าเนาะ
80แล้วนี่
อ๋อแม่80เนาะนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังสัมภาษณ์สดนะครับ จากแม่นะครับ ที่เป็นเพื่อนของผมทีว่าแกป่วยเป็นอะไร สวัสดีครับยายครับ
สวัสดีจ้า
ก่อนกินยาผมยายเป็นอะไรบ้างครับ
ตอนกินเนี่ยมันฉี่วัน7 ครั้ง
อืม
7 ครั้งนี่มันหัวใจโต
หัวใจโตด้วย
หัวใจโตด้วยกับหอบหืด
ครับ
หอบหืดแล้วเดี๋ยวนี้ก็มันหายแล้วเป็นริดดวงด้วย
แล้วเป็นไงกินยาไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
มันหายไปทีละนิดละนิดแล้วนี่มันได้กิน
นะครับ
ครึ่งขวดนี่
ครึ่งขวดเอง
ไม่ได้กินถึงขวดเดียว
อืม ครับ แล้วอาการ
นี่ก็หายไปทีละนิด
ที่ฉี่บ่อยๆนี่
หายแล้วยังเหลือสามสี่เนี่ยยังเหลือสามครั้งแล้วนี่ตอนนี้
เหรอ
เมื่อก่อน7 ครั้ง
ครับ
คืนไม่ได้นอนเลย
ต้องเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้าเป็นกอง
เหรอ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่กินยาเรา
หาย
หายนะครับโอ้สุดยอด
แล้วมัน 3 ครั้งแล้วไม่ต้องฉี่ใส่ผ้าแล้ว
ครับผม
ไปทันแล้วเดี๋ยวนี้ไปทันห้องน้ำแล้ว
เหรอ เหรอ <laughs> แล้วมีอาการอื่นอีกไหมครับ
เมื่อก่อนไม่ทัน มีอาการอื่นกันปวดหัวเข่ามันยังชั่วแล้ว
ปวดหัวเข่าก็ค่อนชั่วแล้ว
ยังชั่วแล้วนี่
ครับ
ปวดเอวปวดอะไรยังชั่วหมดแล้ว
ครับ ก็กำลังจะบอกว่าเตรียมยาเตรียมอะไรพวกเรานี่ช่วยยายได้
ไม่ได้
ครับ ดีนะครับ ก็ดีใจนะครับ
พอปวดถึงกิน นั่นเลยพอเวลาเหนื่อยอะไรกินก็หาย
แต่นี้ไม่เหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยเลย
เป็นโรคหัวใจโตด้วยใช่ไหมครับ ครับ
เนี่ยไปหาหมอหมอบอกหัวใจโต มีกินยานี่มันหายหลายอย่าง
นะครับ จะได้เป็น บอกคนอื่นต่อไปเพื่อแนะนำนะครับ ว่านี่มาสัมภาษณ์ยายไม่ได้เป็นหน้าไม้ผมนะ
ไม่ได้เป็นไม่ได้บอกใครเลยแต่ลูกเองยังไม่ให้บอกไม่พูดกับลูกเลย
เหรอ ครับ
พูดตัวเองเลยแหละเป็นกับตัวเอง
ครับผม ครับ งั้นผมขอสัมภาษณ์ยายแค่นี้เนาะ
แค่นี้
ครับสวัสดีครับ